สวัสดีค่ะ ช่องแม่ดากกอกนะคะ นี่นะคะ เราก็จะทยอยเข้าไปงานแล้วนะคะ โมกโมกนะโมกนะเอาเสื้ออันถุงกระพายเสื้อโมกนะลูก เออเสื้อถุงกระพาย
ขอบคุณครับ
ขาวถูกต้องอันนี้ก็ขาวถูกต้อง
โอ้ย อันว่า กล้องไหลไม่ตาเอาหันหลังเอาหันหลัง
ไม่ลงเลยกดลง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผู้โอนๆน่ะนะ
เวทีใช่ไหม
นี่กำลังเริ่มผอมพุงยุบแล้วเห็นไหมครับ
สวัสดีครับ
เขาเมื่อวานผมตกใจมาก
ก่อนขึ้นชก
ตั้งเป้าสัก
นี่ เมื่อกี้แม่มันบอกว่า ถ้าไอ้ดำลดน้ำหนักได้แม่มันจะให้รางวัล เมื่อกี้ผมเจอแม่มันพอดี แม่เสี่ยวผมอะเจอพอดีไม่แม่เสี่ยวเดี๋ยวที่ถูกวะ ถ้าไอ้ดำลดน้ำหนักได้แม่จะให้รางวัล
หยิบหมวกในกระเป๋าให้หน่อย
แต่ผม
พอบอกรางวัลได้ไหมว่าอัดฉีดอะไรมา
เอาที่ดินไปหนึ่งแปลงมรดก
โฉนดที่ดิน
ผมขอสักประมาณสัก3 4 5 ตาราง
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราร่วมมือกัน
เรายูทูบเบอร์ครับเราก็ เรารวมตัวกันครับรวมใจกันเป็นหนึ่งนะครับ เจ้าเลยครับคอยบอกเจ้าแล้วนะครับติดตามคนรับใช้นะครับให้ถึง50,000 sub ไวๆนะครับ
นัดกี่โมง
50,000 sub
ขอบคุณนะครับที่ขอบคุณนะครับที่มาเป็นกำลังใจ
ศาลาแบบนี้มีอีกไหมครับป้า
น้องลิต้ามาล
มีค่ะข้างในเข้าไปข้างในนะมีศาลา
มาลำมาลำเปล่า
ก็ที่เขาจะ
คงจะเป็นข้างในค่ะ คงจะเดินเข้าไปข้างใน
ตั้งบูธกาแฟได้
ค่ะ เดินเข้าไปข้างในเลยค่ะ
ใช่ครับ
มันมีเสื้อ อ๋อดู
เสื้อจิตอาสาแล้วก็มีธงมาด้วย
มากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันนะคะ
ไม่ใช่ปาล์มไม่ใช่ต้นตาล ต้นตะโหนดก็ไม่ใช่
แม่ว่าเป็นปาล์มไหมไม่ใช่
ปาล์มก็ไม่ใช่ค่ะปาล์ม
<laughs>
นี่นะคะคือภาพบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวขอทำธุระแป๊บหนึ่งนะคะ